สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้นะครับต้องขออนุญาตนะครับแนะนำนะครับรถหลายวันแล้วเราไม่เคยไลฟ์รถปี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ปีต่ำๆหน่อย
12
ปีอ่อนหน่อยนะคะ ตรงนี้
รถคันนี้นะครับเป็นรถเครื่องเบนซิน นะครับติดแก๊ส CNG จากโรงงานเดี๋ยวเราจะไล่มา เดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะครับว่ารถเรายังไม่ได้บิว
นี่เลยนะตอนนี้ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะอะไรนะครับพี่เดือนรถมันเพิ่งมา
เพิ่งมา ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราบิวก่อนนะครับ มันก็จะไม่ได้เห็นว่ารถสภาพมาใหม่ๆเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นี่ดูนะครับมันสะอาดสะอ้านมากนะอันนี้ขายที่เท่าไหร่ดีครับ CNG จากโรงงานด้วย
ใช่ค่ะเลย คันนี้นะปี 2012 ราคาพิเศษเลย 529,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่องเบนซิน 2.7 ติดแก๊สแล้วนะคะจัดไฟแนนซ์เต็ม
จ่ายไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดเต็มได้เลย
ผ่อนเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทแล้วกันนะ ตัวนี้ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะ ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้
ภายในนะครับ มันจะ ไม่มีแอร์แบ็กนะครับตัวนี้นะ จะไม่มีแอร์แบ็กนะครับจะเป็นตัวเดิมอยู่นะครับเป็นปี 2012 นะ
จ้ะ เดี๋ยว